สำหรับคนที่ต้องการเงินด่วน โดยเฉพาะคนที่ไม่มีหลักทรัพย์ ไม่มีคนค้ำแต่อยากจะได้เงินไวภายในครึ่งชั่วโมง ถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ ในยุคที่เศรษฐกิจแบบนี้นะ หลายคนเนี่ยรายได้เท่าเดิม แต่รายจ่ายเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว บางคนอยากจะต่อยอดอาชีพเล็กๆ อยากมีทุนหมุน หรือแค่มีเงินฉุกเฉินสักก้อนมาประคองชีวิต แต่จะให้ไปกู้ธนาคารใหญ่เนี่ยก็เอกสารเยอะหลักทรัพย์ก็ไม่มี เพราะงั้นสินเชื่อบุคคลธรรมดา หรือที่เราเรียกกันว่าสินเชื่อเงินด่วนนี่แหละ คือคำตอบที่เข้าถึงง่ายที่สุดในตอนนี้ สินเชื่อที่พูดถึงวันนี้คือเพื่อนแท้เงินด่วน ผู้ให้บริการสินเชื่อพิโกไฟแนนซ์ภายใต้การกำกับของกระทรวงการคลังถูกกฎหมายแน่นอนนะ และที่เด็ดสุดเนี่ยอนุมัติไวสุดใน สามสิบ นาที เพื่อนแท้เงินด่วน เขาเป็นผู้ให้บริการสินเชื่อรายย่อยระดับจังหวัด หรือที่เราเรียกว่าพิโกไฟแนนซ์นั่นแหละนะ พูดง่ายๆก็คือเป็นสินเชื่อสำหรับคนธรรมดาที่ต้องการกู้เงินอย่างถูกกฎหมาย เพื่อนแท้เนี่ยเขามีให้เลือกนะทั้งสินเชื่อบุคคลธรรมดา สินเชื่อเงินด่วน สินเชื่อโกไฟแนนซ์และแต่ละแบบเนี่ยก็มีจุดเด่นเฉพาะตัว ถ้าคุณไม่อยากใช้ทรัพย์สินค้ำอย่างเช่นบ้านรถที่ดิน สินเชื่อบุคคลธรรมดาของเพื่อนแท้คือคำตอบ วงเงินสูงสุดเนี่ยให้ได้ถึง ห้า เท่าของรายได้ หรือไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน หรือไม่เกิน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน อนุมัติไวนะใน สิบถึงสามสิบ นาที สมัครออนไลน์ทำได้เลยผ่านแอปเพื่อนแท้เงินด่วน หรือว่าจะ add ไลน์เพื่อนแท้เงินด่วนก็ได้นะ และที่ชอบมากก็คือเขามีสาขาเกือบทั่วประเทศเลยนะ เพราะฉะนั้นคนต่างจังหวัดเนี่ยก็สมัครได้ สินเชื่อเพื่อนแท้เนี่ยเขาเปิดกว้างนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ถ้ามีรายได้คุณก็มีสิทธิ์กู้ พนักงานประจำเนี่ยมีสลิปเงินเดือน หรือหนังสือรับรองรายได้ ยื่นง่ายมาก อาชีพอิสระฟรีแลนซ์ใช้ statement ย้อนหลัง หก เดือนก็ยื่นได้ข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจรายได้มั่นคง มีสิทธิ์กู้ได้ทันที แล้วก็เจ้าของกิจการนะ หรือว่าผู้ประกอบการ หากว่ามีทะเบียนการค้าหรือว่าเอกสารรายได้เนี่ยก็สมัครได้เหมือนกันพูดง่ายๆก็คือไม่ได้จำกัดอาชีพนะ แต่ขอให้มีรายได้เข้าบัญชีต่อเนื่องก่อนสมัครเตรียมเอกสารให้พร้อมสำเนาบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน สลิปเงินเดือน หรือว่าหนังสือรับรองรายได้นะ ถ้ามี statement ย้อนหลัง หก เดือน และสำหรับเจ้าของกิจการนะ อย่าลืมทะเบียนการค้าหรือว่าหลักฐานรายรับ ซึ่งแค่นี้เนี่ยคุณก็พร้อมที่จะยื่นกู้ได้แล้วนะผ่านแอปหรือสาขาใกล้บ้าน ดอกเบี้ยของเพื่อนแท้เนี่ยเขาก็คิดแบบลดต้นลดดอกนะ หมายความว่ายิ่งเราผ่อนเงินต้นยิ่งลดดอกเบี้ยเนี่ยก็ลดตามไปด้วย ไม่เหมือนกับบางที่นะที่คิดคงที่จ่ายเท่ากันทุกงวด ยิ่งโปะเร็วเนี่ยก็ยิ่งหมดเร็วนะ ใครที่กำลังหมุนเงินไม่ทันเนี่ยอยากจะมีเงินไว้ใช้จ่ายฉุกเฉิน หรืออยากจะมีทุนต่อยอดเล็กๆ ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ แนะนำเลยเพื่อนแท้เงินด่วนกู้ง่ายถูกกฎหมาย อยู่ภายใต้การกำกับของกระทรวงการคลัง สมัครได้เลยนะ ที่แอปเพื่อนแท้เงินด่วน หรือว่า add ไลน์เพื่อนแท้ อนุมัติไวสุดใน สามสิบ นาที อย่าลืมนะ เวลามีปัญหาเรื่องเงินเนี่ย อย่าไปพึ่งเงินกู้นอกระบบ มีเพื่อนแท้อยู่ข้างคุณแล้วนะขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับเงินนะครับ
นึกถึงเงิน
นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ